เมื่อเป็นคนไม่สามารถเอาชนะได้ ขอตายกลายเป็นผีมาเอาชนะเสียมก็แล้วกัน สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เป็นความเกี่ยวข้องกันระหว่างไทยและกัมพูชา มีการแชร์ภาพอนุสาวรีย์ในสวนสาธารณะแห่งใหม่ ที่จังหวัดโปซัตของกัมพูชา มีเรื่องเล่าถึงประวัติความเป็นมาของอนุสาวรีย์ว่า บุคคลคนนี้เป็นแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่ไร้พ่ายเรืองอำนาจในสมัยละแวก จนได้รับตำแหน่งเป็นมือขวาของกษัตริย์ เขาชื่อว่าแม่ทัพเกลี้ยงเมือง อ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะอ่านจากภาษาอังกฤษที่เขียนไว้แบบนี้นะครับ และเท่าที่สืบค้นประวัติกันได้เนี่ยนะครับ อยู่ในราวช่วงสมัยพระบรมราชาที่สองหรือพญาจันทร์ซึ่งเป็นกษัตริย์ของกัมพูชาในยุคนั้น วีรกรรมที่สร้างชื่อเสียงให้กับแม่ทัพคนนี้คือ การทำสงครามกับสยามที่ยกมาลุกลานพระตะบอง หลังสยามล้อมเป็นเวลาหลายเดือน แม่ทัพคนนี้จึงตัดสินใจให้ทหารขุดหลุม และฆ่าตัวตายพร้อมกับครอบครัวและทหารคนสนิท เพื่อกลายเป็นกองทัพผีต่อสู้ทวงคืนดินแดนที่เสียไป 3 วันต่อมากองทัพผีของแม่ทัพคนนี้ มาหลอกหลอนกองทัพสยามจนไม่มีเรี่ยวแรงทำให้ทหารของแม่ทัพคนนี้ที่เหลืออยู่จับกุมเอาชนะกองทัพสยามได้สำเร็จ นี่ก็เป็นสตอรี่ประกอบการสร้างอนุสาวรีย์ของเขานะครับ และเมื่อลูกหลานชาวสยามในปัจจุบันได้เห็นเรื่องราว และภาพของอนุสาวรีย์แล้วจะมีมุมมองมีความคิดเห็นยังไงบ้าง ก่อนจะไปฟังมุมมองความคิดเห็นที่น่าสนใจฝากกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มุมมองแรกเขามาแสดงความเห็นว่ายังไม่ลบเลยฆ่าตัวตายซะละ คอมเมนต์ถัดไปเขามาตั้งคำถามว่ามีฉายใน Netflix ไหมเรื่องนี้ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่าไทยเท่ากับสู้จนตัวตายเขมรเท่ากับตายแล้วค่อยสู้ มีการตอบกลับความคิดเห็นนี้ด้วยประโยคสั้นๆว่าจริงๆ คอมเมนต์ถัดไปได้เข้ามาตั้งข้อสังเกตว่าในจดหมายเหตุหรือประวัติศาสตร์ ที่มักกล่าวถึงประเทศไทย เขาก็ต้องมีเรื่องเดียวกับที่เราจารึกไว้ เช่นพม่ากับไทย ในสมัยอยุธยา พม่าก็มีจารึก เช่นเดียวกันผิดเพี้ยนกันไม่มาก ส่วนเขมรมีอยู่ข้างเดียวไม่ตรงกับใครเลย ส่วนที่มีอยู่หลายประเทศก็ไม่ยอมรับอีก มุมมองถัดไปได้มากล่าวด้วยประโยคสั้นๆว่าคุ้นๆนะ พร้อมกับแนบภาพอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมาด้วยนะครับ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ยอมตายกลายเป็นผีมาหลอกหลอน กองทัพสยาม จนสุดท้ายกองทัพละแวกเลยจัดการกับสยามได้ อันนี้พล็อตหนังหรือเปล่า แต่สร้างอนุสาวรีย์ให้นี่สิงงมาก ไม่มีตัวตนจริงจะสร้างอนุสาวรีย์ทำไม เตรียมไว้หลอกคนเขมรกับชาวโลกอีก ว่ามีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ มีการตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า แต่ตอน The Lord of the Ring ภาคสุดท้าย เพิ่งฉายแล้วบอกพันปีไว้ก่อน มุมมองถัดไปได้เข้ามาอธิบายเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นไว้แบบนี้นะครับ และสุดท้ายกองทัพสยามกลับไปใหม่ เผาเมืองละแวก แล้วไล่เจ้าเมืองละแวกจนตกทะเลไปหาเวียดนาม หลังจากนั้นอยู่ใต้อำนาจสยามเกือบ 500 ปี คอมเมนต์ถัดไปแสดงความเห็นว่า ชนะตอนไหนบ่นว่าเสียมมาจากจีนมาแย่งดินแดนตัวเองไป แล้วชนะเสียมยังไง ถึงปล่อยให้เสียมยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ มุมมองถัดไปได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยตั้งข้อสังเกตว่า อนุสาวรีย์ในเขมรไม่มีเรื่องจริงเลย ส่วนใหญ่มาจากนิทานทั้งนั้น คอมเมนต์ต่อไปได้เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า พระทองนางนาคก็แก้ตำนานจากอินเดียเป็นเขมรแล้วสร้างอนุสาวรีย์นางนาคให้ใส่สบายมุมมองต่อไปเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยอารมณ์ขันว่า ไทยเราควรเลิกส่งสารระเหยไปขายให้ประเทศนี้ได้แล้ว สงสารพวกเขา 3K ทินเนอร์ พวกนี้ห้ามเลย คอมเมนต์ถัดไปยังเป็นอารมณ์ขันอยู่นะครับ เขากล่าวไว้แบบนี้ครับ แบบนี้เจอหมอปลาก็พอ คอมเมนต์ถัดไปได้เข้ามาแสดงความเห็นว่า ปกตินักรบเขาสู้จนตัวตาย แต่เขมรตายแล้วค่อยสู้ สุดยอด น่าเลื่อมใสยิ่งนัก ท่านแม่ทัพสงครามหลังความตาย มุมมองต่อไปกล่าวว่า ขี่ม้าซะด้วย ทั้งหมดนี่คือต้องการรูปปั้นเท่ๆ แถมยังได้สร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ ให้ลูกหลานเขมรเอาไว้ตอบโต้ไทย สุดยอดเลย เผลอๆเงินลงทุนที่ก่อสร้างก็ใช้ของที่กู้ไทยมานี่แหละ ความคิดเห็นถัดไปได้เข้ามาอธิบายรายละเอียดในช่วงระยะเวลานั้นค่อนข้างยาวหน่อยนะครับ โดยกล่าวว่าพระมหากษัตริย์สยามทรงพระปรีชาสามารถอันชาญฉลาดด้วยมีพระบรมราชโองการให้เหล่าทหารยิงลูกกระสุนที่ทำด้วยเงิน เข้าไปในดงไผ่เหล่านั้น เมื่อพระองค์ยกทัพกลับชาวบ้านชาวเมืองของเมืองละแวก พากันมาตัดต้นไผ่เพื่อค้นหาลูกกระสุนเงิน ของชาวสยาม ครั้นพระมหากษัตริย์กรีธาทัพกลับมา ก็สามารถเข้าโจมตีละแวกได้อย่างสะดวก เพราะปราศจากป่าไผ่แล้ว เสียเมืองเพราะเขมรตัดไผ่หากระสุนเงิน มุมมองถัดไปได้เข้ามาตั้งคำถามว่าตำนานอยู่ในช่วงปีไหนหนอ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าเขมรภูมิใจมากกับวีรกรรมของบรรพบุรุษ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า พยายามสุดลิ่มทิ่มประตู มั่วไปหมดเหนื่อยแทน คอมเมนต์ถัดไปยังคงเป็นการตั้งคำถาม โดยกล่าวว่า สงสัยที่ไปเอาประวัติศาสตร์มาจากเอกสารเล่มใดกัน มุมมองต่อไปได้เข้ามาตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับอนุสาวรีย์นี้ว่า ม้ายกขาหน้าสองขา ความหมายคือตายในสนามรบนะ รู้จักความหมายของอนุสาวรีย์ไหม คอมเมนต์ถัดไปได้เข้ามาจับพิรุธของตำนานเรื่องนี้ว่า ถ้าจำไม่ผิดตำนานเรื่องแต่งนี้ของเขมรน่าจะเกิดในช่วงรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าชัยราชาธิราช แต่ตอนนั้นไม่ใช่เคยรบกับเขมร มีแต่รบกับล้านนา แต่ที่น่าสังเกตคือในพงศาวดารเขมร เรียกพระมหากษัตริย์ไทยว่าพระเจ้ากรุงไทยทุกพระองค์ ไม่เห็นเรียกว่าพระเจ้ากรุงสยาม หรือพระเจ้ากรุงอโยธยา หรือว่าเพิ่งแต่งหลังจากสยามเปลี่ยนชื่อเป็นประเทศไทยกันนะ มุมมองต่อไปเข้ามาแสดงความเห็นว่า สนุกดีได้อ่านเรื่องตลกตลกเหมือนการ์ตูนขายหัวเราะก่อนทำงานตอนเช้า มันก็คลายเครียดได้บ้างแหละ ต่อไปเป็นความคิดเห็นปิดท้ายของคลิปนี้นะครับ เขาได้แสดงความคิดเห็นว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้จริง ๆ ครับ แล้วนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นเองละครับ ที่พี่น้องชาวเน็ตไทยของเราได้เข้าไปร่วมกันแสดงความเห็น หลังจากมีการแชร์ภาพอนุสาวรีย์ของแม่ทัพเขมร ซึ่งมีตำนานเรื่องเล่า เหนือธรรมชาติทำให้มุมมองความคิดเห็นของพี่น้องชาวเน็ตไทยส่วนใหญ่ เห็นว่าไม่ค่อยมีความน่าเชื่อถือ การแสดงความคิดเห็นบางความคิดเห็นที่มีคำพูดที่ไม่สุภาพ หรือมีความรุนแรงต้องมีการปรับเพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับการนำเสนอนะครับ ติดตามอ่านคอมเมนต์ทั้งหมดและรายละเอียดของเรื่องราวต่างๆ นี้ได้จากเพจอาเซียนมองไทยนะครับ ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ ซึ่งตามไปอ่านได้จากลิงก์ที่ให้ไว้นะครับ หลังจากได้รับรู้เรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของอนุสาวรีย์นี้แล้วทำให้เกิดข้อสงสัยว่าทำไมชาวกัมพูชาเขาถึงเชื่อเรื่องประวัติศาสตร์แบบนี้ ถึงขนาดที่ต้องสร้างเป็นอนุสาวรีย์เพื่อยืนยันเรื่องราวแบบนี้เลยหรือ ครับ แล้วนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ทางสารพัดสารพันนำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ ชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นมีมุมมองยังไงกันบ้าง กับประเด็นต่างๆ ในคลิปนี้ ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมอง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป หากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ รบกวนฝากกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของทางสารพัดสารพันถือเป็นการช่วยสนับสนุนกัน และเป็นการให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจ มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ